สวัสดีครับพี่น้องครับ มาแล้วแม่ยาเป้ามาแล้วพอกันอีกคลิปหนึ่งครับพี่น้องครับสำหรับเช้านี้ หนึ่งธันวาคม เป็นมือโศกมือหมานมือลำมือรวยของพี่น้องอีพออีแม่เฮาหลายๆหลายๆคน
เออ ใครจะเป็นเศรษฐี
<laughs> จันนาสีจันนาสี
<laughs>
<laughs> ไอ้พ่อไอ้แม่พี่น้องแฟนคลับเฮา
เออ
ร่ำรวยนะครับมื้อนี้ผู้ใดได้ตู้ดีนะครับถือหวยรวยเบอร์นำกัน แต่ว่าผมบ่ได้ซื้อดอก
<laughs>
<laughs> นะครับผมบ่ได้ซื้อบ่ฮู้จักพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี เฮาถามมาได้ว่าแม่ปีได้อัน ตัวดีบ่ว่าซั่น
จักบ่เห็นรายว่าจั่งใดบ่ได้ถามเลย
บ่ได้ถามกันเลยนะครับพี่น้องนะครับบ่ได้ถามกันเลย
ยังยากนำยากนำข้าวนำน้ำบ่ได้ถามกัน
อย่างอย่างน้ำเข่าอยู่นะครับอ่ะ หนึ่งท่านว่าเริ่มศักราชเดือนใหม่
ค่ะ
คลิปแรกของเดือนธันวาคมพี่น้องเฮาซอยกดติดตามกด subscribe
ค่ะคลิปแรก
คือเข้าสู่ระบบ
เข้าสู่ระบบสมบูรณ์แบบ
สมบูรณ์แบบ หนึ่งธันวาคมให้พี่น้องเฮากดติดตามเรื่อยๆแต่คลิปนี้พาพี่น้องเฮาไปจอมยุทธ
หนึ่งธันวาคม ค่ะ จอมยุทธหยัง
ผู้เสี่ยงชีวิตกับน้ำ เย็นๆ
<laughs>
<laughs> พ่อใหญ่สิลงยามดัง เออพ่อใหญ่พ่อใหญ่สิลงไปยามดัง <laughs> นะครับพี่น้องเอาว่าพี่น้อง
กินกาแฟอีแม่ อีแม่กินกาแฟจักหน่อยก่อน
โอ้ไม่ใหญ่ไม่ใช่ไม่เช่ากินกาแฟก่อนผมว่าผมสิล้างรถผมยังบ่กล้าอยู่นี่ <laughs> ว่าสิล้างไข่เขาออกจากรถแต่ว่าพ่อใหญ่ว่าสิยามปลาอันอัน มาลาบกินว่าซั่น
ก้อย
มาลาบมาก้อยกินนะครับ
แม่นมาลาบมาก้อยว่าซั่นจะสิประสบความสำเร็จบ่สมกับเสี่ยงชีวิตบ่ไปเบิ่งเด้อ
อืม ขี้ฟ้าขี้ฟ้าไล่อำได้ เป็นไงคือข้างคือๆบ้านนี่ กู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  สาเจ้าของ <laughs> เย็นบ่พ่อ
มันอยู่ในน้ำเนาะมันบ่บ่เป็นไรหรอก
<laughs> แต่ว่าแต่ว่ากันคืนมานี่ขอร้องด้วยว่า <laughs> เดี๋ยวไปรัดพ่อใหญ่ทั้งคุณเฮาพี่น้องนะครับ ผมว่าผมสิล้างกัน ฮะ โอ้ มันมันหนาวติพ่อ โอ้ ไม่ยังเอ๊ะทางนี้อ่างยากอยู่ <laughs> โอ้ยแห่ใหญ่พี่น้อง <laughs> เออ เดี๋ยวรัดพ่อใหญ่ทั้งคุณ
ปลาคือปล่อยไปเป็น
ถือว่าพ่อ
หลายหมื่นหลายแสนตัวอยู่
ถือถือว่าพ่อ
เห็นตัวเดียวเลย
กำลังเห็นตัวเดียว มาห่างโพดติ โอ้ปลานิ่นเด้อโอ้โถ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 ถึกแล้วถึกแล้ว โอ้ยต้มสดน้ำโกโก้นี่คักปันหยังแล้วนี่
วันกับปิ้งแซ่บอยู่เด้
ว่านปิ้งแซ่บไหมพ่อ อืม นั่นที่สองแล้วพี่น้อง เฮ้ย โอ้หนาวปานนี้ผมมาลงเลย <laughs>
มันไปอยู่จังได ปลาอย่างนั้นเป็นแอบอยู่ของน้ำ
พุ่นแล้วมันก็รีอยู่ส่งทั้งพุ่นแล้ว
กวนกัน
สิว่าได้กลางไว้ซะติพ่อขันจะเอาไปต้ม
มันมีอยู่แม่นหมู่ว่านนี่ไหม
โอ้ยังว่านยังอยู่บ่
เอาตู้เย็นไปเยอะ
อืมปลาตะเพียนบ่ด้วยบัดนี้
ตึ้งปลาที่เย็นตึ้งปลาจบเนี่ย
โอ้โอ้ยขี้เหอะบัดนี้พ่อเว้ย
โอ้ย
บ่อยากพากเลยบัดนี้คันขี้เหอะ
เขา
ฮะ ค่ายเขาลงมาบาดนี่พี่น้องเอ้ย ฮะ คืออยู่พ่อใหญ่หนาวคืออยู่
หนาวแล้ว
บ่ได้ตั้งแกล้งได้พี่น้องเล่นเองเก็บเอง <laughs> ลงเองหนาวเองเลย <laughs> อากาศหนาว
ทำไงบ่บัด
ตานายว่า ดางใส่ไว้มือว่านนี่ ว่ายังมื้อเช้าค่อยกู้เนาะว่าซั่นมื้อวานว่า ค่าย่างน้ำเขาอยู่บ่ได้กู้ออกไว้
หัวเป็นยังไงบัด
โอ้ยถือกำต่ำเต็มๆเลยพี่น้องเอ้ยเบิ่งบ่เจอเลยบาดนี้
เอาได้วันนั้นดางไม่ไหมเนี่ย
ด่างซื้อมาใหม่ๆในหมู่บ้านนี่โอ้ยผมสิได้เฮ็ด แนวใหม่บ่เนาะบาดนี่ โอ้ย โอ้ยมันปีนออกตัวพ่อน่ะ
อืม
ปลาตัวใหญ่มันปีนออกปลาหันลุมอุ่มเลย
โอ้ยปลาดุก ปวง
ฮะ
คน ปลาดุกจะปวงกัดคนมา
ปลาดุกจิปวงกัดคน
หัวเนาะ
ปลาจะได้มากัด
ฮะ บ่แม่นต้องต้องหลาย
มันต้องหลายกว่านั้นแม่นบ่
เขาอยู่ไสนี่
ฮะ
มันปีน
มันปีนตัวนั้นปลามันตัวใหญ่มันปีน
สามสิบตัวเมื่อไหร่เนี่ยตอนมายังได้เห็นกันอยู่
อืม
ปลาดุกสามสิบตัว เออเออกัดคนโอ้
นี่ๆปลากัดนี่ละ <laughs> โอ้ยเจ้า เอาปลาอย่างนี้มันโหดแท้
ปลาอย่างนี้มันกัดคน
โอ้
มันมีปวงไหม
ปลาโอ้พี่ตัวนึงพอปีนพี่จะไม่ถือกี่ อืมขึ้นมาถึงขาวอากลากอยู่
ใจมันเล่นกันกับเจ้าของกัน
เออ นี่ยังวะปลายังมาคือโหดแต่ว่า
กัดคนไหม ปลาปลา
ได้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 
ไอ้เดี๋ยวลูกติดตังไงดอก
ไม่ใช่พ่อมวยสางด่างตัวนะ ครับผมนี่มวยสีกด่าง <laughs> มวยสีกด่าง ขันด่างมันมีลูกมันเอาออกไงมีลูกป่ะป่ะ
มีอยู่แต่ว่ามัน
โอ้ลูกลูกน้อยๆบางๆอืม พ่อใหญ่ลงใส่หมู่บ้านนี่ใส่กับใส่บ่แล้วซั่นเด้ มันของมันมันยุ่งด่างยุ่งอยู่นี่มันน้อยๆเด้นี่ ด่างสามว่านี่ใส่บ่แล้วยุ่ง <laughs> ได้ผูกคอไว้ผมคิดว่าผมลอกใส่ด่าง ผมบ่ถนัดแม่นด่างอยู่ใส่ไป
แม่นคือกัน
โอ้ยยุ่งโลด ผู้อื่นปฏิหัวขวนแต่ว่าเบ็ดเบ็ดเพียกอันกลางใส่กระซ้ำนั่นคือจังผมเฮ็ดนั่นบ่บ่ยุ่งตัวนั้น เฮ็ดจังได๋ก็บ่ยุ่งแต่ว่านี่ด่างนี่โอ้ยเร็วกว่าเสียง
ปลาจริงเลย
โอ้ย <coughs> โทษนะพี่น้องเอา <coughs> อืมคลิปนี้มาพาพี่น้องเฮายามด่างนำกันกับพ่อใหญ่
โอ้ย
หนาวอยู่ดีเลยพี่น้องนี่บ่แม่นหนาวที่เล่น <coughs> ดำๆนี่บนป่าเดี๋ยวพอถือ โอ้ขวาดไว้ นี่เราพี่น้องอู้ยุอยู่เลยนี่ <laughs> โอ้ นั่น จักตัวพอ
สองตัว
สามหรือสาม เอาคือตั้งว่ามันถือสามตัวได้หรอมาได้ผลสองสามตัวโอ้ปลานิ่นสามตัว โอ้ได้ต้มอยู่ได้ต้มอยู่พี่น้องได้ต้มอยู่ นะครับได้ต้มอยู่ <laughs> เอาย่ายมาแล้วพุ่นต้องพุ่น <laughs> ไปพี่น้องครับไปปลดออกนะครับ เอาย่ายมาคนนี้ มาเบิ่งกูเฒ่าบาทนี่เป็นไดบาทนี่ ถือเต็มเต็มเลย เดี๋ยว มามาจับเขาเอาไม้สาวมาสอดเลย เอาไม้สาวมาสอด สอดสอดพี่เลย เอาไม้สาวมาสอดสีออก <laughs> โอ้ยสนุกปลดครับพี่น้องเลยดังว่าท่านได้เสียเงินเขาซ้ำมาสั่นเป็นไงปะ เป็นไดครับพี่น้องถือเต็มเต็มเลยดังโศกดังมา <laughs> ค่ายเขาถือ แล้วได้ก่อนเนี่ยพี่น้องสอดอันนี้ซอยไม่ยี่พ่อจะบ่ายก่อน เอาปวดบานนี้แม่ไปเอาไว้
เดี๋ยวค่อยทำใจกัน
พี่น้องเลย พ่อใหญ่ว่างยาแล้ว
เอ้ยทำใจก่อน
มาได้ตายได้หรอพ่อใหญ่แล้วว่าเออสองตัว
ท่านได้ตายตัวนึงดื้อๆเต้าตัวนึงตายแล้ว
สองตัวตัวโอ้ยเป็นตาต้มแซ่บแต่บันนี่นี่เนาะบันนี่น่ะต้มแซ่บ
แต่ตัวนี้ตายแล้วตัวตัวสองตัวนี้ท่านได้ตาย
เออ ต้มสามตัวนี่กินก็บ่เบิดหรอก
ว้ายกินบ่เบิดดอก
ต้มส้มได้ไหมยายพ่อผู้ต้มส้ม
เรียกตัวกิน
เนี่ยต้มส้ม
แต่ตอนนี้ให้กินกาแฟทำใจกัน
โอ้ยกินให้ทำใจ
กาแฟว่าได้กินเดี๋ยวนะ
อันนี้นอนลองๆอยู่นี่กาแฟ กาแฟลำเอาของอีพ่อดิ
คุณต้อยอยู่คุณ
เอาคือมาให้นี่ ถือไม่แต่เจ้าของเนี่ย ว่าส่งให้แต่ส่งกินแต่เจ้าของ อืมเดี๋ยวค่อยๆปลดออกเอา
มันหนาวมันหนาวมันหนาวกินกาแฟอุ่นๆ
เออ ปลด ปลดออกแล้วจังค่อยจับขาวไหม จะเอาลงใส่ไหมมันหยุ่งกว่าเก่า
ปลาดุกกัดวะที
เออปลาดุกกัด
มันยินตำตำลงใส่ว่านอยู่ว่าปลาดุกกัดคน
อ๋อ
ปลาดุกกัดคน
โอ้ยอากาศนะพี่น้องก็จะมันเป็นเย็นดีแห้งครับพี่น้องพี่น้องเขาถามมาอยู่ได้ว่าอันอัน บ้านอีสานบ้านเฮาหนาวไปยืนยันได้เต็มที่พี่น้องนี่อ่ะลมบึมบึมเลยนะครับ เมื่อแรกเขาก็สิไปโต้ลมหนาวน้ำกันอยู่ ทางตลาดต้นตาล
ตลาดต้นตาล
ทางทางจังหวัดขอนแก่นนะครับพี่น้องครับอย่าลืมพ่อ ให้กำลังแรงใจกับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปมินิคอนเสิร์ตสาวน้อยเพชรบ้านแพงอยู่ที่ตลาดต้นตาล นะครับพี่น้องเขานะครับไปน้ำไปไปม่วนไปซื่นน้ำกันอยู่หันนะครับ บอกกันมื้อแรงอยู่หัน ตอนนี้ขออนุญาตแม่พ่อเป็นผู้ โชว์ฝีมือในการปลดด่างออกจากป่า <laughs> ทำท่าหนาวคือได้เถอะ
ยัน หนาวตาย
พ่อใหญ่ต้องมาหนาวหันพ่อใหญ่
โอ้ยแสดงกล้ามดักนะตอนนี้แล่นใส่กองไฟแล้ว <laughs> แล่นใส่กองไฟแล้วตอนนี้
หนาวเลยพี่น้องมันหนาวนะครับอากาศดีอากาศเริ่มเย็นเลย
ไม่ผู้ใดลงเอาให้ใส่ของผู้ลงใส่
ว้ายมาบอกผมผมมาลงเด้อบ่เอาชีวิตมาเสี่ยงกับน้ำชายามมื้อเช้าเด้อ <laughs> ตั้งแต่ว่าสิล้างรถนี่ก็ ยังบ่ทันได้กล้าอยู่นี่ แต่ว่าก็สิล้างจักหน่อยนี่ล่ะเป็นหมู่แม่ยายเภาอยู่นี่ ล้างไข่เขาออกก่อนนะครับพี่น้อง
ล่ะใช้เขามือแรงไปขาวหน่อยออกงั้น
นะ อ๋อไปพอพี่น้องเฮาทางขอนแก่นกันนะพุ่น
ไปขอนแก่นใกล้ๆไปเอารถเข้าไปรถ
นะครับ อืม เนี่ยเดี๋ยวใจพ่อ
แต่ว่าแต่ว่าได้ยินว่ารถบัสล้อหมุน
ไปสองบ่
ฮะ
บ่ายสองบ่
บ่าย
โอ้บ่ายบ่ายโมงบ่ายสอง
บ่ ล้อหมุน บ่ายโมงตรง
อืม
เพราะเพิ่นสิไปเช็คเซา
โอ้โอ้โอ้เฮาก็สิไปช่วงระยะระเวลานี่ล่ะ
จ้ะ
บ่ายสองบ่ายสามนำกันนี่ล่ะ
ตามไปหาเหรียญนำ
แม่นตามไปหาเหรียญนำ ตามหาเหรียญขอนแก่นนะครับพี่น้อง เอา เอาพยายามเอากาแฟมาให้เนี่ยให้ใส่จักบาทเนี่ย บ่มันเย็นเบิดละติ
ก็บ่เย็น หน่อยก็บ่ ว่าเก่าแหละ
อืม โอ้ เทิงยางเทิงจมบาดเนี่ย <laughs> อยู่สองเขาเอาใหญ่กับใหญ่อยู่พุ่นพี่น้องนะครับโอ้ยเขาน้ำท่ามปลาแล้วเดี๋ยวมีแห้งสวงใจดีใจน้ำยาย ดีใจน้ำพ่อใหญ่ จะได้เฮ็ดแนวใหม่ไปเรื่อยๆเลี้ยงงัวเลี้ยงควายหากลอีปู นะครับเกือบมันลงว่าอีปีเนาะฮะ <laughs> เกือบลงว่าคนอีปูอีปี <laughs> เกือบลงว่ามัน
บ่ลงว่ามันก็ว่าแล้วล่ะ
มันว่าในใจติ
ว่าบางนึงนี่เด้
โอ้ยเอาซะนะขออนุญาตพี่น้องเฮา อ่าปิดคลิปซ้ำนี่
คือฟังนี่เด้
ขอบคุณความมาความแพ้พี่น้องเฮานะครับที่ติดตามช่องลำเภาตะลุวันพาเพลินนะครับหนึ่งธันวาคมเป็นวัน โศกมันของพี่น้องอีพ่ออีแม่เฮาหลายๆคู่หลายๆคนนะครับพี่น้องอ่ะสุดท้ายปลายมือพี่น้องเฮาอยู่ดีกินแซ่บสู่ขู่สู่คนปราศจากโรคภัยไข้เจ็บปอกันไม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับพี่น้องครับสวัสดีครับ